สบายดีพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว พ่อเสี่ยวพ่อใหญ่มอด มาแล้วพี่น้อง มาแต่ไสบุ
มาแล้ว
ไปไสมาบุ
โอ้ย ข่าวว่าเราอยู่ใกล้ๆ เฮานี่บ่
เออ มันนอนอยู่ใกล้ๆ นี่บ่
ซุปเปอร์สตาร์
เนี่ยไปโจมหยังมาละมา
มาอีกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราทำจาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้ายเจ้านอนอยู่ไสเจ้าขึ้น
นี่พ่อมันนอนอยู่ข้างหลังนี่ อยู่ข้างหลังนี่ผม เออ คือใส่เข้ามาคักแต่บ่ นี่เลยมันมาครับ เดี๋ยว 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 เออ เนี่ยเพิ่นเลือกสรรได้หม่องอีหลีเลยเนาะนั่น ก๊อกน้ำอยู่นั่น
สบายแล้ว เอาต้มไก่มาเลยนะ กินข้าว
ต้มไก่มาแต่ไส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ
ไก่มาแต่ไสอ้าย
ครับ
พากันมาแต่ไสคือได้ต้มไก่
แวะไปเล่นบ้านน้องบ้านโพนดวนนี่แม่ อยู่ใกล้ๆ นะ
อ๋อ
ทางเข้ามาเนี่ย
บ้านโพนดวน
ได้ต้มไก่
สงอเมื่อน ไก่เด้อ
ฮ้อน นอนหลับว่าหันฮ้อน ลุกขึ้นฮ้อน
พี่น้องซุมื้อนี้ <coughs> เพิ่นเริ่มสิอันนี้แล้วเด้ หนึ่งคือรอคลิปพ่อคำมอดในคอมเมนต์เนาะ ที่ไปเบิ่งรอคลิปพ่อคำมอดมาฮอด พ่อคำมอดหรือพ่อคำม่วนเนี่ยเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรอคลิป
รอเบิ่ง รอเบิ่งสิ
รอเบิ่ง พอเพิ่นเห็นปั๊บ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว เพิ่นว่า
มาแล้ว มาแล้ว
มาฮอดโดนแล้วบ่
มาฮอดแต่โดนแล้ว
ไปจอดซ้อมเพลงอยู่พุ่นล่ะ
แม่น
ซ้อมเพลงที่บอสหาให้น่ะ
เพลง
บ่ได้ฮ้องโดนแล้วเด้
เอาเอ่ยชื่อได้เดี๋ยวเนาะ
ได้
ที่พึ่งสุดท้ายนะครับ มีซิงเกิลของพ่อมอดนะครับ ตอนนี้ก็พ่อโจยมนินทร์ครับ พ่อโจก็เป็นหาส่งเนื้อส่งหยังให้พ่อมอดได้ซ้อมแล้วนะครับ สิเข้าห้องอัดมื้อใดก็รอชม รอติดตามครับ รอพ่อมอดเป็นท่องได้เลยเนาะ <coughs> ก็คิดว่าอีกบ่ดนครับ พี่น้องสิได้ชมผลงานเพลงของพ่อคำมอดนะครับ หรือพ่อคำม้วนในปกเทปปกไอ้อันนี้ก็สิเป็นคำม้วนเลยเนาะพ่อเนาะสิขึ้นชื่อเป็นคำม้วนเนาะ
เออ
สุดยอด
ผู้ใดโทรมาเนาะ
ใครโทรมาเนาะ ได้ต้มไก่มาฝากพร้อมมื้อนี้โอ้
โอ้ยฮ้อน
ปึ๊ดพี่น้องสิตกใจแล้วไฟบ่มีเด้นี่แต่ว่า
แต่ว่าเปิดพัดลมได้ว่าติ
<laughs>
รถอเนกประสงค์ได้ทุกอย่าง
แม่นครบ
ครบเครื่อง
ครบจบใน
ระบบสองสั้น
คันเดียว
สองสั้น
แต่ว่ารถพ่อมอดนี่สามารถยกทรงขึ้นไปแล้วเฮ็ดเป็นห้องนอนเทิงเป็นได้เด้เนาะคือข้างเทิงนี่เนาะแม่นบ่เป็นข้างบนเป็นชั้นนอนไปเลยห้องแต่งตัวแต่งอะไรเป็นครบทุกอย่างนะครับนี่รูปทรงเพิ่นก็ได้อยู่แล้วเป็นสี่ประตูนะครับเนาะ กินข้าวกินน้ำมันยังขอยังเลยเนาะ
กินมาแต่บ้านเพิ่นและล่ะเพิ่นต้มไก่สู่กิน
ลงแล้ว
หนักเด้
ซักผ้าบัดนี้ก๊อกน้ำก็อยู่ใกล้
ซักก็ซักเพิ่นนี่ก็ได้ซักบ่มีผ้าซักแล้วซักแล้วหมดแล้วเอามาซักไป
ๆโอ้ย มีแต่ผ้าค่ายคิงนี่อ้ายบ่ได้ยากบ่ได้ยาก
เออเป็นได้กระจกใหม่กระจกเป็นทรงวงกลมอย่างเท่เลยบัดนี้
ตั้งบ่อยู่ท่านบัดนี้เราก็เอาสายมาเสียบนั่งอาบเทั้งนี้เลย
นั่นนั่นจังซั่นแหล้ว
หล่อลื่น
มันสั้น
รออะไรจะลื่นเดี๋ยว
หล่อลื่น
เอ้ย
เป็นลำโพงกับว่าธรรมดาได้อยู่
รับเตียนเพิ่นหยุด
รับหัวแต่สิรับหัวแต่สิได้นอน
เอาแต่ได้นอนวันหนึง พัดลมก็เป็นอย่างแฮงเด้อพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้
โซลาร์เซลล์บ่จ้ะ
แม่น ไฟชาร์จเต็มๆ อยู่ได้ 3-4 ชั่วโมง เปิดบ่มีสาย
เสียบจั่งใดจ้ะพ่อ เสียบจั่งใด เอาเชื่อมกับตัวใด
นี่เด้ แต่ว่ามันหลุดอยู่เดี๋ยวนี้ มื้อนั้นหลังคามันปลิวออกน่ะ มันหักขาดอยู่นี่ มันได้ต่ออยู่น่ะ
อันนั้นชาร์จแบตเอาได้เนาะ ตัวนั้น
พ่อยุทธดังแล้ว พ่อวันเอ้ย
นี่แหละหม่องอาบน้ำ
พ่อยุทธดังคือผู้ใหญ่บ้าน
พ่อยุทธบ่
ฮะ
พ่อยุทธดังคือผู้ใหญ่บ้านดัง
เป็นหยังอะ
ห้วย ช่องใหญ่เกือบ 30,000 เลยดิ คราวเดียว
แล้วเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังล่ะ
สถานที่นี่ล่ะ
เราหยอกกันกับผู้ใหญ่บ้าน
บ่
หยอกกันกับผู้ใหญ่บ้าน หยอก หยอกซื่อๆ ดอกว่า
อ๋อ
จับมือกัน
โอ้ย ผมกำลังเห็นอยู่หม่องนั้น เบิ่งเพิ่นแอมสังกะสีคือแอมลงไปคักเนี่ย แอมลงหนองสา
หยอกกับผู้ใหญ่บ้านติ
หลังห้องน้ำน่ะ แม่นเหมือนสังกะสีน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านดัง จักผู้ใหญ่ยุทธดัง จักผู้ใหญ่บ้านดังบุ
ความเห็นบ่ตรงกันติ
แม่น
โอ้ย นี่สงสัยต้องซื้ออันนั้นมาใส่ใหม่ล่ะพ่อ อันเนี้ยต่อมันไง ตอนนี้มันต่อเข้าบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้ไหม
สวิตช์มันอยู่หม่องใดล่ะ
อยู่ประตูนี่แหละ เขาสิเป็นทางใต้ เสียบไฟเลี้ยงไว้ก่อน
นี่ครับ เป็นหม้อแปลง ใส่นอสวิตช์อยู่ฝั่ง อ้อ ฝั่งนี้
เปิดหรือยัง
ไอ้นั่นไฟฟ้า
ทางใต้ ทางหลัง ทางหลัง ทางหลังพู้น
นะครับ
ทางสุด ใต้สุดเลย มันจะมีสวิตช์อยู่
รถคันนี้ไฮเทคค่ะ มันมีทุกอย่างอีหลี
เห็นไหม อยู่ทางใต้สุด
เปิดออกมานี่ มีทุกอย่างเลย พร้อมใช้งาน
โอเค เปิดแล้วครับ
โอเค ปิดแล้ว นี่แหละ ตัวนี้แหละ ค่อยซักผ้าอยู่ ต้มไก่
โอ้ เย็นครับ พัดลม เย็นเจียวเจียวเจ้าเจ้าเลย
ฟังไปฟังมาก็ม่วนเด้อล่ะ เพลงก็ได้
แม่นบ่ครับ เอาจักท่อนน้อยๆ เพิ่นให้
จังว่าเพิ่นอนุญาตให้เพิ่นบ่
แม่นแล้ว ผมคาดว่าพี่น้องก็อยากฟังอยู่ แต่ว่า
ได้อยู่ อดใจรอ แต่ว่าบ่เอาหลาย
หรือสิเอาจักท่อนประหารจักหน้อยหนึ่ง
ปานถืกไฟช็อต ชีวิตดับมอด จอดป้ายน้ำตา ความจนไล่ล่า จริงไล่ขา โอ้ย หยังวะ ลืมแล้วพี่น้อง
เอาซ้ำนี่ละ
นี่แหละ เอาไว้อุบไว้ก่อน เอาไว้ถ้าฟังเต็มๆ นี่ เนี่ย โอ้ แค่นี้
ถืกไฟช็อต ชีวิตดับมอด จอดป้ายน้ำตา ส่ำนั่นล่ะ
นี่แหละครับ ส่ำนี้แหละพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยฟังต่อ
พี่น้อง ใกล้ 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 เพิ่นเปิดใกล้เพลง
อย่าลืมพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับ
ใกล้ดนตรี
นอนอยู่ในป่า ชอบนอนในป่า
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้
เป็นคนชอบ
พี่น้องพ้อกัน
เขาเรียกว่าชอบอะไรฮะ
ชอบธรรมชาติ
สำหรับคลิปนี้
ธรรมชาติก็ใช่ แต่อีกอย่างหนึ่งคือ